สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเจน
จี
รีแอค วันนี้เราได้ไปเจอ โอ้โห เจ้าของค่ายนะ
เฮีย
เฮียเจ้าของค่ายเขาอะนะ ผู้บริหารค่ายเขาน่ะ
อืม
เขาบอกว่ามีเพลงใหม่ออกใหม่ศิลปินในค่ายลูกๆเขาออกมาใหม่เฮียโดม
อื มค่ะ เฮียโดม
จารุวัฒน์แกบอกว่าเนี่ยลูก3คนของเขาเนี่ยแซ่บเผ็ดมัน
อืม
บันเทิงไหม <laughs> ไปดูกันอยากรู้ว่าเบอร์2ของค่ายที่ปล่อยมาจะแบบเผ็ดมันบันเทิงแค่ไหนไปดูกันครับ
ค่ะ
อ้าว SB5 มาเป็นพระเอกนะ
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเท่ ใครๆก็ทักถึงจะโดนเทแต่ยังเท่
อื มร้านนี้เอง
โอ้โห
เอ้ยไอ้นั่นใคร คนที่มองเราในกระจกนั้นใคร Holy shit ฉันเองไม่ใช่ใครคนอะไรเทชิปเลยโอ้ยทำไมเมื่อยเมื่อยหลังไม่รู้มันเป็นอะไรก็เพราะฉันไม่ทำโทษให้ใครเป็นความเท เยอะเกินทั้งที่เมื่อวานฉันนั้นเศร้าแทบ all night All my buddies ช่วยบอกฉันไม่เป็นไร Come on come on party ให้ลืมคนใจร้าย
โอ้โห
I'll be alright
ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง ก็ไม่เห็นมันจะเป็นไร ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่
Love is fucking shit ไม่เข้าใจสักนิดฉันนั้นทำอะไรผิดไปได้แต่ why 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 เมื่อวันมันทำฉัน love วันนี้มันทำฉัน
เจอี้แบบสุยนะ
hurt เธอทำฉันปวด
คิดถึงเลยน
เนอะ
หัวได้แต่นึกไปนึกมาวนไปเลยคิดไปคิดมาวนไปและเข้าใจได้ว่า
ะ
ใครก็ถามว่าฉันมันเจ็บไหมโดนเขาเทแล้วเจ็บไหมลองมาโดนดูเองจะรู้เล
ดีนะ
แต่ฟูฟ้าก็ไม่ช่วยอะไรท่องไว้เดี๋ยวก็ผ่านไปพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าที่เคย ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง
โดนเทแล้วไง
ว่า อ้าวโดนเท
แล้วไงเออ
แล้วไง ก็ไม่เห็นมันจะเป็นไร ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเท
อุ้ยกางเกงอ่ะ
เก่งนะเก่งนะ ชอบมาเออ
เพื่อนละ
ถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่
อืม คอสตูมใช้เยอะเหมือนกัน
ถึงฉัน
เน
นะ
จะโดนเท
าะ
แต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่โดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเท
อ่
เต้นนะ
แต่ก็เท
า
อยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่
โอ้เก่งมาก
แล้ว ดีดีดี
สมคำล่ำลือเลยเฮีย
ใช่เดียเฮียเฮียเฮียดีทำดี
เฮียโดมเฮียโดมเด็กเฮียเก่งมาก
ศิลปินเบอร์สองเนาะ
โอ้โหฝีไม้ลายมือนี่ต้องยอมจริงๆเลยนะพี่จี้
ดี ดีแค่ชื่อเพลงก็โดนใจแล้วว่ามันติดดีประโยคนี้ชอบ
เออ ถึงจะโดนเท
แต่ก็ยัง
แต่ก็เท อยู่ดาดีดาดา
ดี
ดีอ่ะแล้วสิ่งที่ทำให้ได้คิดถึงคืออะไรมะคิดถึงบาซู
การเต้น เป็นเวอร์
<laughs> ชายสองหญิงหนึ่ง
เป็นเวอร์ชันนี้
แต่เป็นบาซูในเวอร์ชัน2021 ที่แบ่บโอ้โห
ใช strong มากทั้งดนตร
สตรองมากเห็นตัวเล็กๆแล้วก็
ี
เป็นหนุ่มน้อยแต่ความสามารถไม่น้อยนะพี่จี้
มากมายมากค่ะ
เก่งมาก อย่าลืมแม้แต่ท่อนแรปการเต้น สังเกตไหมว่าเฮ้ยไม่ได้มีการเต้นแค่ชุดเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เซตเต้นเยอะมากเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวสลับเซตไปมา
เล่น เดี่ยวแบบโอ้โห ด
ดีีแล้วก็ costume ชอบมาก ทันสมัย
ทันสมัยนี่ใส่ก่อนเขาก่อนใคร
ก่อนเขาก่อนใครชอบอ่ะแล้วก็ character สามคน ไม่เหมือนกันแต่ลงตัว
ใช่
มันจับรวมตัวแล้วมันใช่
แล้วมันลงมันกลมกล่อมเลยนะมันพอดีเลยอ่ะชอบ
แล้ว MV อ่ะดูแบบเหมือนจะไม่เยอะแต่พอ on detail แล้วแบบโหเขาใส่
หุย
detail ไปหมดเม็ดนะ
เก็บทุกเม็ดนะ
แม้แต่พระเอกยังมาเต้นด้วยเลยอ่ะ
นะ คือชอบตรงจะชอบ
มันต้องมีการซ้อมนะพี่จี้กว่าจะถึงขนาดนี้ได้รู้ว่าการทำงาน
ถูกถูก
เชื่อว่าไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเลยกว่าจะมาถึงวันนี้
ต้อง ใช้ระยะเวลานะดูแล้วเนี่ยทุ่มทุ่มทุ่มสุดพลังเหมือนกัน
ดูแล้วนะก็คือ ทั้งการร้องทั้งการเต้นทั้งการ
ค่ะ
MV ในการสร้างสรรค์เส้นเรื่อง
นะกว่าจะคิดออกมาแบบแต่ละ ซีนแต่ละตอนออกมานี่แบบ
โอ้ตบมือ
ดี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 
เด็กเฮียโดมเก่งมากสนับสนุนนะครับวงแบม
เด็กเฮียโดมดีมากนะเป็น
อย่าลืมนะเราจะต้องสนับสนุน T-Pop ของเรา
ใช่
ให้ไปยิ่งกว่านี้อีก
ยิ่งใหญ่ไปเลย
ยิ่งใหญ่เลยให้วงการป๊อปบ้านเรากลับมาคึกคักอีกครั้ง
นะอยากเห็นว่าแบบกลับมาต้องบูมต้องเปรี้ยงนี่แหละ
ใช่ฝากไว้นะครับวงแบมของเฮียโดมจารุวัฒน์ แล้วก็ฝากเจน
จี
รีแอคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจผู้ชมด้วยนะครับที่ช่อง The Jen Studio ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไปแล้
ถึงฉันโดนเท
วถึงฉันเดินเทแต่ก็เทอยู่ดาดีดาดาดีดาดีดา
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่